ทุ่มสุดตัวแล้ว สาวไทย ต้านไม่ไหวพ่ายสหรัฐศึกลูกยางเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์สามกลุ่ม แปด ที่เมืองอาร์ลิงตัน สหรัฐอเมริกาเมื่อพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเกมนี้ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ทีมอันดับ สิบเก้า ของโลก ลงสนามพบกับสหรัฐอเมริกาเจ้าภาพสนามนี้ทีมอันดับ เจ็ด ของโลก เกมนี้โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรส่งผู้เล่นชุดแรกประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง อัชราพรคงยศ ธนชชาสุขสด วิมลรัตน์ธนพันธ์ พิมพิชยากกรำ และปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระ เซตแรกเปิดเกมมาทั้งสองทีมเสมอกัน แปดถึงแปด จากนั้นเป็นสาวมะกันที่ฉีกทำแต้มทิ้งห่าง ยี่สิบถึงสิบสี่ อย่างไรก็ตาม สาวไทยสู้สุดตัวตีเสมอ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสาม แต่สุดท้ายมาพ่ายไปแบบหวุดหวิด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เซตสอง สาวไทยทำได้ดีมากๆ ออกนำ สิบสี่ถึงสิบสอง จากนั้นยังเดินหน้าตบทำแต้มฉีกหนีไปเป็น ยี่สิบถึงสิบหก ก่อนปิดเซตเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ทำให้ไล่ตีเสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง เซต เซตสาม ทั้งสองทีมสู้กันได้สนุกสหรัฐอเมริกาออกนำห่าง สิบเจ็ดถึงสิบสี่ แต่ทางด้านทีมไทยก็ไม่ยอมเหมือนกันตีเสมอ สิบเก้าถึงสิบเก้า อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเซตสาวมะกันทำได้ดีกว่าเบียดเอาชนะไปได้ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า เซตสี่เปิดฉากทำแต้มนำห่าง สิบถึงห้า ก่อนฉีกหนีออกไปเป็น สิบแปดถึงเก้า แม้สาวไทยจะพยายามไล่ตาม สิบสองถึงยี่สิบ แต่ก็ไม่ทันพ่ายไป สิบห้าถึงยี่สิบห้า ทำให้ประเดิมสนามสัปดาห์สามด้วยการแพ้สหรัฐ หนึ่งถึงสาม เซตสำหรับนัดต่อไปวอลเลย์บอลสาวไทยจะต้องพบกับเยอรมนีในเช้าวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่นาฬิกา